น้อมกราบสาธุค่ะท่านอาจารย์อาการจิตของข้าพเจ้าเมื่อคืนนี้ เมื่อ
ครับท่านปัญญาหลักโคตรผู้เดินรักในระดับชั้น อินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะ ใช่ไหมครับอาการทางจิตของท่าน
ค่ะน้อมกราบสาธุน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะท่านอาจารย์อาการจิตของข้าพเจ้า เมื่อเช้าแล้วก็เมื่อคืนค่ะท่านอาจารย์เมื่อเช้านี้ก็คือ งามในเบื้องต้นด้วยการดับผัสสะ ดับกามสัญญาดับอกุศลธรรม ก็เจริญมรรควิถีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องต่อเนื่องสภาพธรรมที่ผุดออกมาก็ มีติดตึก วิตกวิจารฟุ้งออกมาแต่ก็ ไม่มากแต่ข้าพเจ้าช่วงแรกรอบหนึ่งรอบสองข้าพเจ้า ยังขาดสัมปชัญญะอยู่ พอไปต่อไปต่อไปก็กำหนดสมาธิอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักก็ทราบชัดรู้ชัดว่า เป็นองค์วิตกวิจารออกมาฟุ้งออกมาฟุ้งออกมาข้าพเจ้าก็ดับไปเรื่อยๆดับไปเรื่อยๆพอได้ ไปได้สักพักหนึ่งสภาพธรรมที่เขาผุดออกมาผุดออกมาก็อ่อนกำลังลงอ่อนกำลังลงก็ ว่าทราบชัดว่าองค์นี้องค์นิวรณ์ห้าเนี่ยเขาหลับไปเขาสงบไปค่ะท่านอาจารย์ก็เกิดสภาวะที่ตรงนั้นที่ทราบชัดตรงนั้นว่า โปร่งโล่งขึ้นมาข้าพเจ้าก็ไปต่อฌานฤาษีกับ ที่เขา ต่อเนื่องกันนะคะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็ดับผัสสะอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก ก็มีฌานฤาษีขึ้นมา สภาวะที่คันขึ้นมาในคอค่ะอยู่ลึกๆคันคันคันข้าพเจ้าก็กำหนดดับเพราะว่าทราบชัดอยู่ว่า
ตรงที่จะไปถึงฌานฤาษีท่านได้ชาร์จกำลังก่อนไหม
ชาร์จกำลังตรงนี้ก็คืออยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักจนกระทั่งว่าทราบชัดแล้วว่า องค์นิวรณ์ห้าคือหลับไปแล้ว อาคาท่านอาจารย์ชาร์จกำลังตรงนี้คือสภาวะที่เขาไม่เกิดน่ะหนึ่งรอบสองรอบคือไม่ออกมาแล้วข้าพเจ้าทราบชัดตรงนี้จนกระทั่งว่ารู้ชัดว่าเขาไม่มีมาแล้วเขาไม่ผุดออกมาแล้วค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุก็หมายความว่านิวรณ์ห้าหลับไปพร้อมกับวิตกวิจารไม่มีวิตกไม่มีวิจาร
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมแล้วถึงจะไปฌานฤาษีเขาถึงจะมีกำลังดันออกไปใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ถ้าไม่มีกำลังก็อย่าเพิ่งไป ถ้าท่านไปเมื่อไหร่ก็โดนทุกท่านจะไปกันเป็นแถว
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ต้องไม่ไปต้องรอให้เขาไปเองก็คือกำลังภายในนั่นแหละ ในภายในนั่นเขาจะมีกำลังเขาจะปุ๊บไปของเขา
ค่ะใช่ค่ะท่านอาจารย์
นั่นก็เป็นอนุสาสนีปัญหาท่านเจอแล้วใช่ไหมแบบนี้
อ๋อเจอไม่เกี่ยวข้าพเจ้าเลยเขาไปของเขาเองค่ะท่านอาจารย์
ถูกต้อง
นะ อ๋อ โอ้สาธุค่ะท่านอาจารย์ค่ะ ค่ะ พอหลังจากนั้นข้าพเจ้าก็กำหนด ดับผัสสะอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก องค์ชาฤาษีก็คัน
ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นใครที่มีความอยากเขาจะดันพุทธไปเลย
อ๋อ ค่ะ
ใช่ไหมใครที่ไม่รู้เท่าทันกิเลสเขาก็จะดันพุทธไปเลย
ค่ะค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
พอดันนี่กิเลสดันนะ ดันให้ไปอย่างเดียวเข้าใจป่ะที่ผ่านมาล่ะ
อ่าใช่ใช่ค่ะตรงตรงค่ะตรง
เขาดันให้ท่านไปกันล่ะ พอไปปุ๊บก็เสร็จเขาเลยชาลติเข้าปั๊บเลย พอชาลติเข้าไปทุกอย่างก็มาหมดแล้ว นะไปความวิตกวิจารณ์ที่ว่าหน้าเขาข้อความท่านอยู่ตรงนั้นนะแต่ว่าเขาก็เป็นเอเหมือนรู้เรื่องเหมือนเข้าใจ
อ๋อ
โล่งโปร่งสบาย ปฏิเสธ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ท่านได้รู้ชัดแล้วใช่ไหม
ทราบชัดแล้วค่ะข้าพเจ้ายังไม่ไปค่ะ
พอท่านรู้ชัดทราบชัดปุ๊บเขาก็จะ
ค่ะ
ท่านทราบชัดรู้ชัด เขาก็จะทรงอยู่พอท่านทราบชัดรู้ชัดปุ๊บเขาก็จะดับไป
ค่ะค่ะ
เห็นไหมพอเขาดับไปปุ๊บเนี่ยกำลังภายในจะดันทุบออกเลย
ค่ะ
ออกปุ๊บท่านจะรู้เลยท่านในจิตของท่านต่อไปเขาจะหลอกท่านไม่ได้อีก
โอ้สาธุใช่ค่ะค่ะตรงค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
เห็นไหมพอเขาหลอกท่านไม่ได้ปุ๊บนั่นก็หมายความว่าอะไร ไม่มีทุกข์ ไม่มีสุข
ค่ะ
ละสุขละทุกข์ดับโสมนัสโทมนัสในก่อนได้นี่ไง
อ๋อโอ้
เขาก็จะพาท่านเข้าอยู่สู่สุขพอท่านเข้าสู่สุขปุ๊บจะเป็นสุขแบบพระอริยะทันทีเพราะนั้นจะมีความแตกต่างกับสุขที่ท่านจี๊ดหนึ่งแล้วก็ไปเลยไม่ใช่เลยคนละเรื่อง
คนละอันค่ะคนละอันกันคนละองค์
ไหนลองตอบมาที่เป็นยังไง
คือไม่มีอะไรเข้ามาแทรกตรงนั้นเป็นเฉยๆอยู่เป็นความสุขเป็นเอกเทศเฉพาะองค์เนี้ยค่ะข้าพเจ้าก็ตอบไม่ถูกค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
เย็นสบายไหม
ใช่ใช่ค่ะเขาเย็นเบาสบาย
เขาไม่ใช่แบบว่า จี๊ดหนึ่งแล้วหมดไปเลยแล้วหายพับไปไม่ใช่ท่านอยู่ระยะหนึ่งนั่นแหละ
ใช่ใช่ค่ะ
จนชุ่มชื่นแล้วเขาถึงจะเกิดเวทนาสามเจ้าค่ะ
อ๋อโอ้สาธุค่ะท่านอาจารย์ใช่ใช่ค่ะสาธุค่ะ
เข้าใจไหมเจ้าค่ะ ตรงไหมตรงที่เราพูดไหม
ตรงค่ะท่านอาจารย์ค่ะตรงค่ะ
สาธุเพราะนั้นอย่ามาหลอกเลยกิเลสกระจอก
ค่ะสาธุค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
อย่ามาหลอกเราไอ้กิเลสกระจอก ไอ้มารกระจอก
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมแล้วเห็นตัวหมดไปกลัวอะไรลง
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เมื่อท่านเสพสุขแล้วเป็นยังไง
ก็เบา
เป็นฌานที่สี่
ค่ะเบาสบายหลัง คือเขาเข้าไปของเขาเองค่ะท่านอาจารย์เขาดันเขาคือเขาเต็มรอบของเขาหรือไงข้าพเจ้า ก็คือผู้เดินมรรคเขาไปเลยเพราะว่า เขาดันออกมาเหมือนที่ท่านอาจารย์บอกแล้วก็ดับฌานฤาษีดับมารจิตสภาวะตรงนี้ก็ไม่นานก็ทราบชัดอีกว่าเขาสงบไปแล้วองค์ปิติฌานฤาษีองค์มารจิตก็สงบจริงๆข้าพเจ้าก็อยู่อาจเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องอยู่ตรงปลายจมูกค่ะท่านอาจารย์ ก็อยู่ไปอีก2 รอบ3 รอบจนกระทั่งว่าไม่มีออกมาแล้วก็เฉยนิ่งเฉยอยู่ตรงนั้นว่าไม่มีจริงๆ ทีนี้ถึงมาเป็น องค์สุขเวทนาที่ปรากฏเกิดขึ้นชัดเจนตรงนี้ค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุ
ไม่ได้เรียกว่าสุขเวทนาเรียกว่าสุข
ค่ะค่ะ
ที่พระองค์ตรัสวิตกวิจารปิติสุข
สุขค่ะ
นะ วิตกวิจารปิติสุขตรงนี้แหละก็จะไปรวมเป็นเอกคตา
อ๋อ
เอกคตา นี่ที่จะไปรวมก็คือบรรลุฌานรวมอาการทั้งหมด
อ๋อค่ะ
นี่ เข้าใจยัง
อ๋อเข้าใจค่ะท่านอาจารย์หลังจากที่เขาทรงเมื่อคืนก็ทรงอยู่ได้ ระดับหนึ่งนะนานเหมือนกันแต่สภาวะของเมื่อเช้านี้ แตกต่างมากเลยค่ะท่านอาจารย์สภาวะที่เขาเข้าไปตรงนั้นแล้วทรงอยู่ลมละเอียดละเอียดเบาเบาเบาอยู่ตรงเนี้ยนานจนกระทั่งว่าในที่สุดก็ไม่เหลืออะไรเลยค่ะท่านอาจารย์คือประดับหมดเลยแล้วก็ทรงอยู่ที่ มัน คือข้าพเจ้าก็พูดไม่ถูกคือไม่ไปไม่มาคือทรงอยู่ความสุขตรงนั้นน่ะค่ะท่านอาจารย์ คือความนิ่งความสงบคือเป็นอะไรที่ไม่เคย เห็นไม่เคยพบมาก่อนละ สภาพธรรมที่เกิดณขณะนั้น รูปกายเราก็หายไปเบาสภาวะที่ ก็รู้อยู่เห็นอยู่ตรงนั้นนะคะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็ตอบนี้ค่ะ น้อมกราบสาธุทรงอยู่นานนะคะท่านอาจารย์ค่ะค่ะ
สาธุ นั่นก็คือสภาวะที่ท่านเข้าไปเจอเอกคตาจิต
ค่ะ
ก็คือจิตตั้งอยู่เมื่อเข้ามาจากสภาวะ อย่างถูกต้องก็คือสำรวมจิตให้มีอารมณ์เดียว แล้วก็เข้าสู่ระบบจิตตั้งอยู่ก็คือนิโรธนัยยะที่หนึ่งจิตควรกับการงานจิตอ่อนจิตที่เลื่อมใส ใช่ไหม
ค่ะ
เข้ามาสู่ สภาวะ นะครับ งานในเบื้องต้น มาเข้าสู่ ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์เมื่อเข้าบริบูรณ์ก็จะเข้าจิตตั้งอยู่ เมื่อจิตตั้งอยู่ก็เข้าสู่ฌานที่สองฌานที่สามนิโรธในยะที่สอง ก็เข้าสู่ระบบอะไรครับ
จิตปราศจากกิเลสค่ะนิโรธนัยยะที่สามค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
นิโรธในยะที่สอง
นิโรธนัยยะที่สองค่ะ
ก็เป็นอะไร เรียกว่า จิตแท้
จิตดั้งเดิมอ๋อค่ะค่ะ
วันนั้นเขาก็คือจิตแท้จิตดั้งเดิมก็คือเข้าสู่ชั้นที่สามนั่นแหละสองปุ๊บเขาก็เข้าสามเพราะนั้นถ้าท่านผ่านหนึ่งได้เขาต้องมาสองแน่นอนต้องมาด้วยกำลังภายใน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยู่ใช้กำลังก็เอาจะผ่านสองเขาก็ต้องเข้าสามแล้วก็อยู่ด้วยกำลังภายในใช้กำลังภายในขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อให้มีกำลังพอมีกำลังปุ๊บเขาจะจัดการสามเขาได้เองโดยอัตโนมัติ เห็นไหมพอเขาจัดการสามได้ปุ๊บเขาก็จะมีการท่านก็ใช้กำลังต่อใช่ไหมที่ท่านมาที่ท่านชาร์จต่อหมดทุกจุดเลยใช่ไหม
อ๋อ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พอชาร์จต่อปุ๊บเขาถึงจะเข้าสู่สุขได้ สุขแบบพระอริยะ
ค่ะ
ไม่ใช่สุขแบบชาวฤาษีก็แวบหนึ่งไปแล้ว แวบหนึ่งไปไม่ใช่สุขแบบพระอริยะไม่ใช่แบบนั้น
ค่ะ
เพราะนั้นเขาจะเข้าสู่อะไรไม่มีทุกข์ไม่มีสุข ละสุขละทุกข์เห็นไหมตรงนั้นอยู่มัชฌิมาหมดเลยในระบบข้างในมันก็อยู่ตรงนั้นเกลี้ยงเลย
ค่ะ ค่ะ
ดับโสมนัสตรงนั้นในก่อนได้ทันทีก็คือไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุราย สงบระงับปณิเป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุรายเต็มรอบแห่งการเจริญ เต็มไหมล่ะ
เต็มค่ะท่านอาจารย์น้อมคำสาธุค่ะ
ดูเห็นไหมท่านก็เดินทางมาถึงได้เนี่ยพอถึงตรงนี้ปุ๊บเขาจะต้องเข้าสู่เวทนาสาม
ค่ะ
เวทนาสามของท่านปรากฏแล้วเป็นยังไง
เวทนาสามที่ปรากฏก็คือ คือ สุขเวทนาทุกเวทนาอทุกขมสุขเวทนาก็คือ เฉยเฉยอยู่วางเฉยทรงอยู่ซึ่งอุเบกขาตรงนั้นนะคะท่านอาจารย์ค่ะ
เมื่อท่านได้อบรมแล้ว เห็นไหมเพื่ออบรมแล้วเขาก็จะ ทรงอยู่ เมื่อเกิดปรากฏ
ค่ะ
เมื่อเกิดปรากฏปุ๊บเขาก็ไม่สนใจในเกิดปรากฏ ในสุขเวทนาทุกเวทนาทุกขมสุข เพราะนั้นจิตที่ได้อบรมแล้ว นี่คือจิตที่ได้อบรมแล้วกายที่ได้อบรมแล้ว
ค่ะ
ก็จะไม่สนใจกับสภาวะทั้งหมด
ค่ะ
ไม่ยึดไม่ติด นะครับจึงเข้าสู่ทรงอุเบกขาเมื่อเขาทรงอุเบกขาเขาจะทำให้กายเบาจิตเบา เห็นไหมครับ
ค่ะ
แล้วในที่สุดก็ทำให้เกิดลมละเอียดลมละเอียดลมละเอียดจนกระทั่งลมอาสาสะปัสสาสะพ้น
ค่ะ
นะครับผู้รู้ ผู้เห็นก็จะปรากฏ ในนั้นก็จะว่างทั้งระบบไม่มีอะไรปรากฏ มีไหมมีอะไรปรากฏไหมล่ะ
ไม่มีอะไรเลยค่ะรู้อยู่แต่ว่าไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยค่ะท่านอาจารย์ ค่ะ
เพราะนั้นในสภาวะนั้นจึงเข้าสู่ระบบที่พระองค์ทรงตรัสไง นั่นคืออะไรมีลมไหม
อารมณ์ไม่มีค่ะท่านอาจารย์
นั้นก็จะเข้าสู่ระบบของพระองค์คือลมย่อมไม่พัดน้ำย่อม น้ำย่อมอะไร
น้ำย่อมไม่ไหลสตรีมีครรภ์ย่อมไม่คลอด พระจันทร์พระอาทิตย์ย่อมไม่ขึ้นและไม่ตกค่ะ
สาธุ เป็นตั้งอยู่ มั่นคง
ดุจเสาละเนียดค่ะ
เสาเลย เพราะนั้นลมย่อมไม่พัดเพราะนั้นธาตุทั้งสี่จึงไม่มีการแปรปรวนเพราะไม่ปรากฏ
อ๋อค่ะ
ลมย่อมไม่พัดน้ำย่อมไม่ไหล
สาธุ ค่ะ
ไม่มีอะไรทั้งสิ้นในนั้นหยุดทุกอย่างจบไม่มีอะไรเลยสตรีมีครรภ์ย่อมไม่คลอดใช่ไหมเพราะนั้นจึงมีบุตรที่เกิดจากอกเขารักขององค์จึงเกิดขึ้นนะขณะ
ค่ะ
จะบอกว่าผู้หญิงเนี่ยออกลูกออกไม่ได้ก็บุตรของพระองค์มีทั้งหญิงและชาย
ค่ะ
แต่ตรงนั้นไม่นับเนื่องว่าเป็นหญิงหรือชาย
ค่ะ
ไม่มีตัวตน เห็นไหมครับ
ค่ะ
พระอาทิตย์พระจันทร์ยังไม่ขึ้นไม่ลงก็คือ เพราะนั้นจะสามารถบรรลุได้ทั้งกลางคืนและกลางวันและพระองค์ก็ทรงเป็นพยานให้
ค่ะ
เห็นไหมเพราะเป็นเปรียบเปรยมาเป็นพระอาทิตย์และพระจันทร์ ที่ส่องแสงสว่างอยู่ตลอดกาล นะครับตั้งตรงอยู่เสาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีสูญหายไปไหน นั้นนิพพานจึงมีสภาวะ ที่ตั้งตรงอยู่ตลอดเวลา จึงเกิดไม่ปรากฏขณะที่เราไม่มีอะไรไปแทรกซ้อนและขณะที่ปรากฏอยู่ก็ไม่มีการเสื่อม
ค่ะ
เห็นไหมครับ นี่ก็คือสภาวะที่เข้าไปสู่ นั่นก็คืออะไรกายทิพย์
กายทิพย์ค่ะ
ถ่ายทอดระบบ ครับนั่นคือนิโรธระยะที่3ทุกขามินีปฏิปทาทางดำเนินให้ถึงการดับทุกข์โดยไม่มีเหลือ
ค่ะ
เห็นไหมครับนี่ก็คือระบบของพระองค์ที่ถ่ายทอดเข้าสู่ระบบกายทิพย์เมื่อกายทิพย์พระองค์ถ่ายทอดให้แล้วก็จะเป็นในสู่ใน
ค่ะ
อันนี้ก็จะถ่ายทอดในสู่นอก จากภายในออกมาสู่ภายนอกนะครับพระองค์ก็ส่งมาส่งให้กับผู้วิมุตติ ผู้วิมุตติก็ในขณะนั้นก็เป็นผู้ที่ได้รับองค์ธรรมพระองค์จึงกลับมาเป็นสภาวะ นะครับจากองค์วิมุตติก็จะถ่ายทอดให้กับองค์ผู้เดินมาแล้วก็จะรับช่วงกันต่อคือนอกสู่นอก
ค่ะ
จากระบบนี้ขึ้นมาแบบนี้เข้าใจไหมครับแต่ส่วนระบบของนอกสู่นอกที่บรรลุกันนั่นก็คือผู้ที่บรรลุองค์วิมุตติแล้ว
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
อันนั้นคือองค์วิมุตติที่บรรลุแล้วเข้าสู่องค์วิมุตติก็คือเป็นพระสัตบุรุษแล้วท่านนี้ท่านยังไม่ได้เป็นเพราะนั้นก็จะมาตามระบบนี้
ค่ะ
จะไปเกี่ยวพันกันไม่ได้คนละเรื่อง นะพอเข้าใจไหมอย่างนั้น
เข้าใจค่ะน้อมกราบสาธุค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
อันนี้ก็เท่ากับท่านอนุญาตลักก็ได้บรรลุธรรมของพระองค์เป็นท่านแรก
ค่ะ
ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันเลยใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้อะไรไม่มีความอยากตรงนั้นแล้วค่ะท่านอาจารย์ไปตามผู้เดินมรรคพาไป น้อมกราบสาธุค่ะ
ตอนนี้รู้สึกยังไง
คือเบาโล่งค่ะท่านอาจารย์คือโล่งคือเบากายเบาจิตสภาวะ ของเมื่อเช้า น้อมกราบขอโอกาสท่านอาจารย์สภาวะที่ปฏิฆาสัญญาเมื่อเช้าที่ออกมาที่ไปปะทะแรกสภาวะของอารมณ์ คือ บริวารเขาเอารองเท้าออกไปกัดไปคาบเล่นดึงผ้า เปิดประตูไว้ให้เขาเข้ามานอนเพราะฝนตก กระจุยกระจายไปหมดเลยแต่นิ่งเงียบ ไม่เกิดอะไรเลยค่ะท่านอาจารย์ ไม่มีปฏิฆาสัญญาไม่สะดุ้งเข้ามาที่จิตเลย
ใช่ไหมล่ะ
ของเมื่อเช้า
ยืนยันได้ไหมล่ะเห็นไหมล่ะตามพระองค์เมื่อปฏิบัติถูกต้องแล้วเห็นหรือยัง
ข้าพเจ้างงอุ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันกระจายไปหลายคู่ทั้งนอกบ้านทั้งในบ้านเอาผ้ามากัดกระจุยกระจาย นิ่งเงียบ ข้าพเจ้าอัศจรรย์ตรงนี้มากกว่านะค่ะ
นั่นแหละ เห็นไหม
ค่ะ
สภาวะที่ตรงตามพระสูตรพระองค์นั่นแหละสงบระงับปานีตเป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุรายเต็มร่องแห่งการเจริญและปฏิฆสัญญานานัตตสัญญาอาหังกามมังการราคานุสัยมานานุสัย ทิฏฐิที่ผิดทั้งหลายแหละได้ปรับระบบหมดเลย
อ๋อสาธุค่ะอ๋อ
เห็นไหมปรับทั้งหมดเลยนะนี่คือการบรรลุด้วยภาวนาบรรลุด้วยจิต
ค่ะ
นะครับก็จะทำให้ท่านเนี่ย
อ๋อค่ะ
ทรงสภาวะเป็นผู้มีอุเบกขาอยู่แต่ก็ไม่ให้ยึดพระองค์ก็ไม่ได้ยึดอุเบกขาเพราะอะไรเพราะเราต้อง ปล่อยวางทั้งอดีตทั้งปัจจุบันทั้งอนาคตแล้วก็อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ปล่อยวางปัจจุบันอีก ไม่ยึดไม่ติดนะครับ
ค่ะ
พอเข้าใจไหมอย่างนี้
เข้าใจค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุค่ะค่ะ
ต่อไปท่านก็ไปหาเวลาเข้าอุโบสถเก้า
ค่ะ
นะครับเข้าอุโบสถเก้านะครับวันไหนก็แจ้งเข้ามาไม่ต้องรีบร้อน
ค่ะ
นะเข้าแบบปกติปกติแล้วก็กำหนดสภาวะอย่างเงี้ยให้ท่าน
ค่ะ
อยู่ในระบบเนี้ยจนเป็นผู้ชำนาญจิตแล้วก็เข้าอุโบสถเก้า
ค่ะค่ะ
นะครับอาจจะเว้นไปวันสองวันแต่มาแล้วแต่ท่าน หรือสะดวกวันไหนก็เข้าอุโบสถเก้าทีนี้ก็จะไม่พลาดแล้วแล้วก็อยู่ในองค์ธรรมแบบเนี้ย
ค่ะ
อย่าไปอยากอย่าไปคิดอะไรนี่ก็คือองค์ธรรมของท่านก็จะบริบูรณ์แบบนี้แหละ
อ๋อ
เพราะนั้นเดี๋ยวเวลาท่านเข้าองค์ธรรมองค์อื่นนะไม่ว่าเขาจะเข้าฌานหนึ่งสองที่เขาจะไปอย่างนี้หมดเลย
ค่ะค่ะ
ไม่มีอะไรมายุ่งกับท่านอีกต่อไปเพราะท่านได้ทราบชัดรู้ชัดตามความเป็นจริงเห็นระบบของเขาหมดแล้ว
อ๋อ อ๋อค่ะสาธุ
ท่านเห็นระบบเขาหมดแล้วเนี่ยรู้แล้วอ๋อเป็นอย่างนี้พระองค์ก็ทรงรับรองให้แล้ว
ค่ะ
ท่านก็จะสามารถผ่านได้ ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องเกรงกลัวกิเลสแต่ก็ประมาทได้นะอย่าอยากอย่าเข้ม
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่
ค่ะ
ต้องสำรวมอินทรีย์ไว้ อยู่แบบพระอริยะ
ค่ะ
ไม่ได้ยากไปใช่ไหม
ก็ไม่ยากก็ง่ายๆนิดเดียวแต่ความอยากของกิเลสอ่ะของจิตอ่ะเขาปรุงแต่งไปผู้เดินมรรคเขาทราบตั้งนานแล้วเขาถึงได้รอจังหวะตรงนี้ให้แมทกันกับผู้ปฏิบัติเขาถึงพาข้าพเจ้าไปเลยคือทราบชัดตรงนี้เลยค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุค่ะ
ก็เป็นเรื่องดีที่ท่านวนิดาหลักโคตร ได้บรรลุองค์ธรรมทั้งสี่
ค่ะ
ในอาการจิตทั้งสี่ ก็จะเป็นผู้ทรงฌานเป็นผู้ได้ฌานเป็นท่านแรก ที่เดินมรรคเข้ามาในระบบนี้ระบบใหม่
ค่ะ
นะครับก็ ถือว่าเป็นเรื่องดีก็อนุโมทนาสาธุให้กับท่านวนิดาหลักโคตรด้วยครับ อนุโมทนาสาธุก็มีอะไรจะกล่าวกับ พี่ศิษย์น้องไหม
อ๋อน้อมกราบสาธุน้อมกราบขอโอกาสค่ะคือถ้าทำตามท่านอาจารย์ผู้นำจิตแนะนำบอกสอนคือไม่ต้องอยากความอยากก็มีทุกคนแต่เราต้องกำหนดให้ได้ว่าจะไม่มีความอยากและเข้าระบบของพระองค์ก็ให้ทราบชัดรู้ชัดตาม องค์ฌานที่เราปฏิบัติอยู่ตรงนั้นก็จะถึงตรงนี้โดยที่เขาเกิดขึ้นเองโดยที่เราก็ยังไม่ได้ตั้งใจข้าพเจ้าก็ยังไม่ตั้งใจว่าเขามาถึงตรงนี้แล้วเหรอก็เพิ่งจะทราบ เมื่อคืนเมื่อเช้านี้ค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุสาธุกับศิษย์พี่ศิษย์น้องทุกคนทุกท่านค่ะน้อมกราบสาธุค่ะท่านอาจารย์
เป็นไงความรู้สึกเปลี่ยนไปเยอะไหม
เปลี่ยนค่ะท่านอาจารย์
ยังไงเนี่ยอธิบายให้ฟังความแตกต่างสิ
คือไม่หวั่นไหวนะคือทราบชัดเลยว่าจะมารูปแบบไหนข้าพเจ้าก็ไม่กลัวว่าเขา ทั้ง นิวรณ์ห้าทั้งฌานฤาษีที่เขามาในสมาธินอกสมาธิข้าพเจ้าก็ทราบชัดรู้ชัดตรงนี้ค่ะท่านอาจารย์เพราะว่าคือเราก็มั่นใจอยู่ใน ปฏิปทาของพระองค์แล้วก็มั่นใจอยู่ว่า คือมรรควิธีของพระองค์อะค่ะ ปาฏิหาริย์คือไอ้ที่เกิดขึ้นถ้าเราทำจริงก็จะเกิดขึ้นที่จิตเราจริงๆแล้วก็เห็นจริงๆค่ะท่านอาจารย์ไม่ว่ากลางคืนกลางวันกลางคืนถ้าเราอยู่ตรงนี้ได้ก็จะทราบชัดรู้ชัดตรงนี้ค่ะท่านอาจารย์น้อมกับสาธุสาธุค่ะ
สาธุก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ถ้าไม่มีอะไรจะถามมีคำถามไหมล่ะ
ข้าพเจ้าจะอยู่ตรงนี้ก่อนค่ะท่านอาจารย์ให้ชำนาญจิตก่อนถ้าข้าพเจ้าพร้อมและข้าพเจ้าจะแจ้งท่านอาจารย์ไปว่าข้าพเจ้าจะเข้าอุโบสถตอนไหนค่ะข้าพเจ้าจะ อยู่ตรงนี้ให้ชำนาญจิตให้เขาเบาโล่งไปนี่คือเพิ่งจะเกิดค่ะข้าพเจ้าก็ขออยู่ตรงนี้ก่อนค่ะท่านอาจารย์น้อมกับสาธุ
ได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรก็ ขออนุญาตใช้เวลากับท่าน วนิดาโมนะผู้บรรลุธรรม ในส่วนของการมรรคนะในส่วนของอินทรีย์ภาวนาสูตรแบบพระอริยะ อันนี้ก็จะเหลือแค่การเข้าอุโบสถเก้าเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับ
ค่ะน้อมกราบสาธุน้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะสาธุสาธุค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับ